สวัสดีวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะ เราก็ ตื่น ค่อนข้างเช้า สรุปก็คือไม่ได้ตื่นสายอยู่ดี พระอาทิตย์กำลังขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแหละ ท้องฟ้าสดใสดีเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวลองไปดูข้างนอกว่าอากาศเป็นยังไง เพราะเราอยู่ในห้องแอร์อยู่นะคะ อากาศก็ร้อนนิดๆนะคะ คิดว่ากลางวันน่าจะร้อนกว่านี้ค่ะ ที่ plan ไว้เมื่อคืนคือวันนี้เราจะ skip มื้อเช้าเพราะคิดว่าจะตื่นสายนะคะ ก็เลยซื้อน้ำเต้าหู้มาไว้ แล้วก็อันเนี้ยขนมที่ได้มาจากเครื่องบิน ยังไม่ได้กินค่ะ ก็เลย อันนี้เป็นมื้อเช้าไปก่อนแล้วกัน เมื่อคืน แบ็คใหญ่ซื้อขนมมาด้วย เดี๋ยวลองแกะชิมดูคอนเน่รสสาหร่าย คือเคยกินคอนเน่เมื่อสมัยเด็กๆนานแล้ว เดี๋ยวลองชิมดูว่ารสสาหร่ายจะเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นรสสาหร่ายค่ะ แต่ว่าไม่ได้สาหร่ายขนาดนั้น ส่วนตัวชอบคอนเน่แบบเดิมมากกว่า มันหวานกว่านี้มั้ง จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน เราก็แผนว่าจะออกไปกินข้าวเที่ยงกับน้องนะคะ ที่มาทำงานอยู่ที่ภูเก็ต แต่ว่าใกล้กลับแล้วค่ะ ก็เลยเดี๋ยวรีบออกไป รับน้อง แล้วก็ต้องรีบทานข้าวเหมือนกัน เพราะน้องน่าจะมีเวลาแค่แป๊บเดียวเลยค่ะ พอแดดออกช่วงเกือบเที่ยงนะคะ ท้องฟ้าก็สดใสเลย แต่ก็มากับความร้อนค่ะ เราแพลนว่าจะไปกินข้าวที่ร้านตู้กับข้าวนะคะ เพราะอยู่ไม่ไกลกับที่ทำงานน้องมาก เป็นร้านที่เราติดตาม คุณแม่ของเพื่อนใน IG ของเรา แล้วก็ลง แล้วก็ คุณแม่ก็บอกว่ารสชาติดีด้วยค่ะ เลยอยากจะไปลองทานบ้างนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นรสชาติที่เราชอบด้วย ดูจากหน้าตาอาหารก็ดูดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่ารอบนี้เราพักนอกเมืองนะคะ ก็คือพักใกล้สนามบิน กว่าเราจะเข้าเมืองได้เนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณ 40-50 นาทีเลยค่ะ ถ้ารถไม่ติด แล้วก็แวะมารับน้องวายแล้วค่ะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมากๆ ร้านตู้กับข้าวกับพาค่ะ ก็คือไม่มีที่จอดรถและคนเยอะมากนะคะ เราก็เลยไม่ได้กิน เปลี่ยนมากินร้านฮ่องกงแทนค่ะ เพราะว่าแบ็คใหญ่บอกว่าอยากทานร้านนี้นะคะ เมนูที่สั่งนะคะก็คือกั้งทอดกระเทียมนะคะ เป็นเมนูที่แบล็คใหญ่อยากกินค่ะ มาถึงยิ้มแก้มปริเลย แต่ว่ากลิ่นดูดีมาก ก็ลองตักขึ้นมาดูนะคะ กระเทียมดูดีจริงๆค่ะ หั่นเองไปสักพัก รู้สึกว่าจะหั่นผิดฝั่ง น้องคนที่เสิร์ฟนะคะ ก็เลยมาช่วยหั่นให้ค่ะ น่ารักมากเลย
เมื่อกี้ทานไปแล้วคำหนึ่งคืออร่อยมาก อร่อย อร่อยมากใช่ไหมคะ อร่อยมาก <laughs> อร่อยมากค่ะแล้วแบบน้ำจิ้มคือดีมาก อืม ต้องสั่ง
อีกอันหนึ่งที่สั่งนะคะ คือข้าวผัดหยางโจว ความจริงคือไปร้านอาหารจีนไหนก็ชอบสั่งข้าวผัดหยางโจวค่ะ แล้วเราก็อยากทานผัก เราก็เลยสั่งบรอกโคลีผัดมันปูค่ะ บรอกโคลีผัดมันปูเนี่ยชิมดูแล้วนะคะ รสชาติคือเฉยๆ แต่ถ้าเราสั่งรสชาติเผ็ดมาหลายๆอันก็น่าจะสั่งค่ะ ส่วนอันเนี้ยเป็นเมนูปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วนะคะ ดูหน้าตาโอเคเหมือนร้านอาหารจีนทั่วไปนะคะ แต่แบบ คือพอเราได้กินแล้วอะ มันดีมากค่ะ เนื้อปลาเก๋าคือดีมากจริงๆ อีกอันหนึ่งก็คือ ลูกชิ้นปลาหมึก เขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำ ก็แบ็คใหญ่ตักไปแล้ว1ชิ้นค่ะ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ปิดท้ายนะคะ ด้วยแตงโม ซึ่งอันเนี้ย เขาให้มานะคะ แต่ให้มาเยอะมาก ซึ่งไปทานกันแค่3คน สรุปก็คือกินไม่หมด เพราะกินไปคนละชิ้น2ชิ้นค่ะ
อร่อยจริงๆเนาะ ออกไปกินข้าวมาแป๊บหนึ่งนะคะ ส่งคุณหมอกลับเรียบร้อย
พอส่งน้องเสร็จนะคะ ก็เลยลองวนมาหาดูว่า มีร้านกาแฟไหนที่พอจะ จอดรถแล้วลงไปซื้อได้บ้างนะคะ ก็มีเล็งๆไว้หลายร้านเหมือนกัน แต่ต้องดูว่าเราได้ที่จอดรถตรงไหนก่อน แล้วก็ร้านไหนใกล้ก็เดินไปร้านนั้นค่ะ ได้ที่จอดรถแล้วนะคะ วนหามาสักพักหนึ่งเลยค่ะ เกือบถอดใจ อยู่ดีๆก็มีรถออกนะคะ แล้วก็ได้ไปจอดค่ะ ตอนแรกนะคะเล็งว่าจะทานร้านนี้นะคะ เพราะว่าน้องแนะนำมา แต่ว่าคนเยอะจริงๆค่ะ ก็เลยถอดใจ สุดท้ายก็เลยมาร้านนี้แทนนะคะ เพราะว่าเดินมาอีกนิดหน่อย ร้านแคมปัสค่ะ ร้านก็ดูน่ารักดี แล้วก็คนก็ค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าแค่ไม่เยอะเท่าร้านเมื่อกี้นะคะ ยังพอมีพื้นที่อยู่ สรุปสั่งเบสิกนะคะ ไอซ์อเมริกาโน่ค่ะ ส่วนอีกแก้วหนึ่งคือมิสกาเลตค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูว่าแบ็คใหญ่บอกว่ายังไง
รสชาติเป็นไงคะ
ก็แปลกๆดี ชื่นใจ
คือเรามาจอดรถตรงหน้าร้านนี้ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีรถมาจอดก่อนเรานะคะ ก็คือเราก็น่าจะจอดได้เพราะว่าด้านหลังเขาก็จอดกันมาตั้งแถบแล้วก็ไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรแบบตรงฟุตบาท มีแค่เนี้ย เสร็จปุ๊บกลับมาโดนใบสั่ง ก็ พอกลับมาปุ๊บก็มีมอเตอร์ไซค์พี่วินเขาก็เดินมาหาเลยโดนใบสั่งใช่ไหมครับ เดี๋ยวต้องไปจ่ายที่สถานีตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็มีพี่ในร้านเนี้ยเดินออกมาตรงประตูด้านหน้ามาส่องคือเขาก็ ตั้งป้ายก็ได้ว่าแบบจอดไม่ได้แต่แบบว่าเราไม่รู้จริงๆอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีคันหน้าเราอ่ะจอดอยู่เนี่ยคือเขาก็จอดกันทั้งแบบทั้งแถบอันเนี้ยจอดมาเรื่อยๆก็มีมอไซค์ก่อนแล้วก็มีรถข้างหลังเราเอ้าทำไมเราโดนอยู่คนเดียวอ่ะ
กลับมาแล้วนะคะ หลังจากไปจ่ายบิลมา สรุปก็คือถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ เราจอดรถย้อนศรเขาค่ะ เพราะว่าคันอื่นอ่ะเขาจอดอีกฝั่งหนึ่งมาหมดเลย คือเราก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าไม่เห็นมีรถ เราก็เห็นว่าคันนั้นออกปุ๊บเราก็เลยขึ้นมาจอดนะคะ ไม่รู้ว่าแบบว่าเขาห้ามจอดย้อนศร โดนไป500บาทค่ะ
หลังจากโดนล็อกล้อนะคะ ก็ได้มาแวะซื้อกาแฟร้านนี้
ครับชีส
อร่อยเลย
ส้มสดเลยคั้นสดเลย
อ๋อ
ส้มวาเลนเซียคั้นสดไม่ใส่น้ำตาล
อ๋อ ดีเลยค่ะรสชาติเนาะชื่นใจไหมครับ
อือฮึ
ก่อนจะกลับเข้าที่พักนะคะ ก็ขับรถเลียบชายหาด ดูค่ะว่า บรรยากาศรอบๆนอกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็สดชื่นเลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่นอกเมืองก็เลยไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยว สักพักต้อง ไปงีบก่อนแล้วค่ะ อยู่ดีๆก็คือง่วงนอน ก่อนกลับเข้าห้องนะคะ ไปแวะเซเว่นมาค่ะ เพราะว่าอยากกินอะไรอีกเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆ ก็คือได้ขนมมาแล้วก็ได้ฝรั่งอันนี้มาค่ะ ซึ่งไม่ได้กินนานมาก เพราะปกติไม่ค่อยอยากจะซื้อ ผลไม้ที่มันมากับซองพลาสติกเยอะๆนะคะ แต่ว่าอันนี้มาเที่ยวก็เลยอ่ะซื้อซะหน่อย ฝรั่งพร้อมน้ำตาลปี๊บนะคะ ปรุงรส คืออันเนี้ยเคยกินแล้ว ชอบมาก แล้วแบบเห็นแล้วก็อยากกินอีกดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย คือฝรั่งเขาอะก็อร่อยนะ เป็นฝรั่งที่ รสชาติอะกลางๆ แต่ชอบ การฝานของเขามาก มันพอดีอะกับการกิน แล้วก็กับการจิ้มแต่ละครั้ง เพราะถ้าเราทำเองฝานเองอะ มันจะได้ชิ้นใหญ่ เพราะว่าเราเฉาะปุ๊บมันก็เป็นชิ้นหนาๆ มันก็จะไม่อร่อย แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นชิ้นแบบบางๆหน่อย แต่ไม่ได้บางมากนะคะ แล้วพอแบบ จิ้มน้ำตาลไปมันก็จะแบบดีอ่ะ แล้วน้ำตาลอันเนี้ยมันไม่ใช่แบบหวานโดดอะไรอย่างเงี้ยนะ มันหวานก็จริงแต่มันมีแบบรสเค็มรสเผ็ดนิดหน่อย ดีมากเลยอ่ะ อร่อย กลับมาพักผ่อนได้สักพักหนึ่งนะคะ เริ่มอยากจะออกไปข้างนอกอีกแล้วค่ะ เราก็เลยกำลังจะออกไปทะเลค่ะ แต่ว่าห้องพักเราอ่ะค่อนข้างไกลจากทะเลนะคะ ต้องเรียกรถกอล์ฟเขามารับค่ะ ถึงหาดแล้วนะคะ คนน้อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็คลื่นน่ะค่อนข้างแรงนะคะ ซึ่งก็เป็นคลื่นแรงแบบปกติของที่นี่นะคะ มีน้องที่ทำงาน1คนค่ะที่ชอบมาเล่นเซิร์ฟนะคะที่ภูเก็ต เลยนึกถึงเขาเลยค่ะ เพราะคลื่นแรงจริงๆนั่งเล่นกันสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เรียกรถมารับกลับห้องค่ะตอนเย็นนะคะ ตอนแรกแพลนไว้ว่าอาจจะกลับเข้าไปในเมืองอีกทีหนึ่งค่ะ แต่ว่าค่อนข้างเหนื่อยแล้ว เพราะวันนี้เดินตากแดดกันเยอะนะคะ ก็เลยทานในโรงแรมก็ได้ค่ะ ง่ายๆ และเราก็มีบัตรส่วนลด 20% อยู่แล้วด้วยนะคะ ก็เดินขึ้นมาทานตรงตึกข้างๆค่ะ ซึ่งมันจะมองเห็นวิวโดยรอบนะคะบรรยากาศมองลงมาคือโอเค แต่ว่าในร้านน่ะจะไม่ได้ใหญ่มากค่ะ เป็นร้านที่อยู่บนสุดของตึกนี้ค่ะ ก็สั่งน้ำมาทานนะคะ ซึ่งอันเนี้ยรสชาติเหมือนยาคาปอเหรอ คล้ายๆนะคะ แต่หวานไม่เท่า ก็พอทานได้ค่ะ ส่วนอีกแก้วหนึ่งก็อมเปรี้ยวหน่อย ก็โอเคค่ะ แต่ที่ไม่ชอบมากๆของที่เนี่ย คือแสงค่ะ คือแสงเป็นสีฟ้า ก็หิวมากก็เลยสั่งพิซซ่านะคะ แล้วก็สั่งอาหารที่มันเป็นเซตของเขาอะค่ะ เรียกว่า tower อะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ มาให้อรรถกิจเพราะเขาไม่หิว คือคนแทบไม่มีเลยค่ะ มีแค่เราเลยค่ะ ข้างบนตอนแรกมีอยู่นิดหน่อย แล้วสุดท้ายเหลือแค่เราจริงๆค่ะ ก็ทานเสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับลงไปค่ะ และคือกลับถึงห้องแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะง่วงนอนแล้วค่ะ ต้องรีบอาบน้ำแล้วก็นอนนะคะ เพราะว่ากลัวจะเป็นไข้แดดมากๆ ตากแดดกันเยอะค่ะ